กลาโหมเตรียมเปิดรับพลเรือนเป็นข้าราชการในสังกัดแทนการรับมาเป็นทหารเพื่อลดจำนวนข้าราชการทหารตามแผนปฏิรูปกองทัพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงกลาโหมเตรียมเปิดรับพลเรือนเข้ามาเป็นข้าราชการพลเรือนกลาโหมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แทนการรับพลเรือนเข้ามาเป็นข้าราชการทหารเพื่อลดจำนวนข้าราชการทหารอันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปฏิรูปกองทัพ โดยกลาโหมจะเปิดรับทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มงานคือ หนึ่ง บริหารทรัพยากรบุคคล สอง การแพทย์ สาม นักวิชาการ นักเทคนิค อาจารย์ นักอุตุนิยมวิทยา นักแผนที่ สี่ การเงินบัญชีงบประมาณ ห้า เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร หก กฎหมาย เจ็ด ประชาสัมพันธ์และสวัสดิการ แปด ธุรการ เอกสาร เก้า แผนและนโยบายระดับยุทธศาสตร์ สิบ การข่าวระดับยุทธศาสตร์ สิบเอ็ด ด้านอื่นๆที่มีความสำคัญให้เข้ากับนโยบายในตอนนั้น โดยรับพลเรือนอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยเมื่อแรกจะเริ่มชั้นยศไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการศึกษา โดยมีสองระดับคือ ปริญญาตรีขึ้นไป และต่ำกว่าปริญญาตรี ด้วยการเปิดสอบเอาคะแนนสอบมาวัดกันในปริญญาสาขาที่ตรงกับตำแหน่งเท่านั้น และจากการคัดเลือกในกรณีที่ตำแหน่งว่างไม่มีคนสอบทั้งในระดับปฏิบัติการและผู้ทรงคุณวุฒิ โดยจะไปคัดมาจากพวกที่ได้ทุนรัฐบาล เรียนดีเด่น หรือคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ทำงานด้านนั้นมาก่อน เหตุผลหนึ่งที่ต้องรับเป็นข้าราชการพลเรือนกลาโหม ก็เพื่อจะลดการใช้งบประมาณของกองทัพด้านกำลังพล การเลื่อนระดับของข้าราชการพลเรือนกลาโหมจะไหลลื่นมากกว่าการเป็นทหารโดยระดับเทียบเท่าตั้งแต่ร้อยตรีถึงพันเอก หก ปี นอกจากนี้ยังมีการออกแบบเครื่องแบบข้าราชการพลเรือนกลาโหมทั้งชายและหญิงในหลายภารกิจพร้อมเครื่องหมายสังกัด กำหนดให้ตำแหน่งข้าราชการพลเรือนกลาโหมมีดังนี้ หนึ่ง ตำแหน่งประเภทบริหาร ได้แก่ ตำแหน่งที่ปฏิบัติงานบริหารราชการ ในฐานะหัวหน้าส่วนราชการ รองหัวหน้าส่วนราชการ และตำแหน่งอื่นๆ ตามที่กลาโหมกำหนด สอง ตำแหน่งประเภทอำนวยการ ได้แก่ ตำแหน่งที่ปฏิบัติงานด้านอำนวยการ ปฏิบัติราชการในฐานะหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดส่วนราชการ รองหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดส่วนราชการ ซึ่งมิใช่ตำแหน่ง และตำแหน่งอื่นตามที่กลาโหมกำหนด สาม ตำแหน่งประเภทวิชาการ ได้แก่ตำแหน่งที่จำเป็นต้องใช้ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ตามที่กลาโหมกำหนด เพื่อปฏิบัติงานในหน้าที่ของตำแหน่งนั้น สี่ ตำแหน่งประเภทการสอนหรือวิจัย ได้แก่ตำแหน่งที่จำเป็นต้องใช้ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญา ตามที่กลาโหมกำหนด เพื่อปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน หรือวิจัยในสถาบันการศึกษาในสังกัดกลาโหม ห้า ตำแหน่งประเภททั่วไป ได้แก่ ตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งตามที่ข้อ หนึ่งถึงสี่ ตามที่กลาโหมกำหนด หก กำหนดให้ระดับตำแหน่งข้าราชการพลเรือนกลาโหม มีดังนี้ ตำแหน่งประเภทบริหารมีระดับต้นและสูง ตำแหน่งประเภทอำนวยการมีระดับต้นและสูง ตำแหน่งประเภทวิชาการมีระดับปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญ และทรงคุณวุฒิ ตำแหน่งประเภทการสอนหรือวิจัยมีดังนี้ หนึ่ง ประเภทครู ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในสถาบันการศึกษา สังกัดกลาโหม มีระดับครู ครูชำนาญการ ครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญ และครูเชี่ยวชาญพิเศษ สอง ประเภทคณาจารย์ ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน หรือวิจัยในสถาบันการศึกษาสังกัดกลาโหม ที่ให้การศึกษาหรือจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี มีระดับอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์ และตำแหน่งประเภททั่วไป มีระดับปฏิบัติงาน ชำนาญงาน อาวุโส และทักษะพิเศษ การกำหนดสีเครื่องแบบข้าราชการพลเรือนกลาโหม และการประดับเครื่องหมายสังกัด หนึ่ง สีของเครื่องแบบข้าราชการพลเรือนกลาโหม เครื่องแบบปฏิบัติราชการ เครื่องแบบสนาม และเครื่องแบบอื่นๆ เช่น เครื่องแบบสีกากีคอแบะ กำหนดให้เป็นสีกากีลักษณะเดียวกันกับข้าราชการฝ่ายพลเรือน เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกลาโหม สอง การประดับเครื่องหมายสังกัด เครื่องหมายรูปตราคชสีห์ที่คอเสื้อข้างขวา และติดเครื่องหมายสังกัด ส่วนราชการที่คอเสื้อข้างซ้าย เครื่องแบบข้าราชการพลเรือนกลาโหมชาย เครื่องแบบปฏิบัติราชการ หนึ่ง เครื่องแบบสีกากีคอพับ สอง เครื่องแบบสีกากีคอแบะแขนสั้น สาม เครื่องแบบสนาม เครื่องแบบพิธีการ เครื่องแบบปกติขาว เครื่องแบบสีกากีคอแบะ เครื่องแบบครึ่งยศ เครื่องแบบเต็มยศ เครื่องแบบสโมสรอกอ่อน เครื่องแบบสโมสรอกแข็ง เครื่องแบบข้าราชการพลเรือนกลาโหมหญิง เครื่องแบบปฏิบัติราชการ เครื่องแบบสีกากีคอพับ เครื่องแบบสีกากีคอพับแบบไม่มีกระเป๋าเสื้อ เครื่องแบบสีกากีคอแบะปล่อยเอว เครื่องแบบสีกากีคอพับปล่อยเอว และเครื่องแบบสนาม เครื่องแบบพิธีการประกอบไปด้วย เครื่องแบบปกติขาว เครื่องแบบสีกากีคอแบะ เครื่องแบบครึ่งยศ เครื่องแบบเต็มยศ เครื่องแบบสโมสร เปิดโฉม ทหารสีกากี ข้าราชการพลเรือนกลาโหม ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไป โชคดี สวัสดีครับ